สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้จะมาคุยกันหลังเกมช่องเจ็ดสีนิดนึงนะครับ ซึ่งมวยของทีมงานทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับไม่ว่าจะเป็น เครือข่ายนะครับของ ค่ายทีเด็ดเก้าสิบเก้าหรือหรือว่าจะเป็นนักมวยของค่ายโดยตรงนะครับ พากัน ได้ที่สองกันแทบทุกรายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านลูกช้างนะครับเพชรสมนึก เป็นมวยในเครือนะครับก็เรียบร้อยครับโชคดีนะครับแต่ว่า ราคาหน้าเสือก็เป็นรองครับแล้วก็ทางด้านจอร์จพลันชัยนี่ขยันออกอาวุธครับ ก็พลิกแซงเข้าป้ายไปแบบเฉียดฉิวนะครับ ถ้ามีคนเชียร์ในเวทีไม่แน่ครับมวยคู่นี้แต่จัดในระบบปิดก็ราคาไหลต่อจอร์จก่อนหมดยกที่ห้าเลยนะครับ แล้วคู่ที่สองก็เป็นทางด้านยอดบัวงามนะครับกับทางด้านเพชรนำชัย นี่ก็ในเครือของทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับเรียบร้อยครับ ต้นต้นเตะต่อยดีๆเป็นต่อสองหนึ่งสามหนึ่งนะครับสุดท้ายก็พ่ายน็อกยกสี่นะครับเช้าลดน้ำหนักเยอะไปนะครับสำหรับเพชรนำชัย แล้วก็คู่ที่สามก็งาเทาปวรารักษ์ครับ ไข่นี้ตัวนี้นะครับทางทีมงานจากปวรารักษ์ก็นำมา ฝากซ้อมที่ทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับเรียบร้อย ขอพ่ายคะแนนให้กับทางด้านมังกรทองสิทธินายกทวีปตะพงศ์กับมวยคนจัดขาดลอยท้ายๆนะครับ และคู่เอกของรายการนะครับ อี ที ปตททองทวีนะครับหรือเจ้า อี ที ทีเด็ดเก้าสิบเก้า ศิษย์เอกของเฮียตีนะครับวันนี้ขึ้นป้องกันแชมป์รุ่นน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ของช่องเจ็ดสีครับขึ้นมาก็กับผู้ท้าชิงฉลามพรัญชัย ต่อยน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า ปอนด์นะครับ อี ที เป็นแชมป์อยู่แต่ขึ้นมาเป็นทางด้านฉลามพรัญชัยนะครับต่อ ห้าสี่ เลยนะครับ เราก็มวยคู่นี้ทางด้านฉลามชัยเป็นต่อนะครับราคาแข็ง ราคาไหลต่ออย่างเดียวนะครับไม่ได้ลุ้นนะแทบไม่ได้ลุ้นเลย พ่ายคะแนนขาดลอยท้ายๆนะครับสี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดเลยนะครับมวยคู่นี้ สรุปแล้ววันอาทิตย์ในสี่คู่ลูกน้องของเฮียตีตายเรียบครับตายเรียบนะครับแล้วก็วันเสาร์ ช่องสามนะครับคู่เอกของรายการมวยรอบรองชนะเลิศ อีซูซุเงินล้านนะครับ เพชรมณีพอหลักบุญครับ ขึ้นมาเป็นต่อสองหนึ่งห้าสองเลยนะครับแต่ว่าต่อยไปโอ้โห ไม่มีสภาพเลยครับอ้วนครับไฟนี้ขึ้นมาอ้วนช้าอึดอัด ลูกหนักลูกแรงไม่มีนะครับพ่ายคะแนนขาดลอยเช่นกัน เพชรธงชัยก็บอกได้ว่าแทบจะสอนมวยเลยนะครับมวยคู่นี้ หลังจากที่เซียนทุกสำนักวิเคราะห์วิจารณ์ว่าเป็นทีเด็ดครับแข็งแกร่ง มีหมัดมีศอกเสริมนะครับซึ่งเป็นของแสลงของเพชรธงชัยแต่ว่าต่อยไปต่อยมานะครับโอ้โหเป็นทางด้าน เพชรธงชัยที่สอนเชิงทางด้านเพชรมณีครับศอกก็ไม่มีหมัดก็ไม่มี ก็พ่ายคะแนนขาดลอยครับอดเข้าชิงไปนะครับนักมวยจาก พิบูลมังสาหารอุบลราชธานีนะครับทางด้านเพชรมณีและเจ้าอีทีครับนักชกจาก ร้อยเอ็ดครับเมื่อวานนี้ ซึ่งมีทีเด็ดที่หมัดหนักศอกคมเข่าในรุนแรงครับเข่าลอยสองชั้นก็สุดยอดแต่ว่าไม่มีเลยนะครับไม่มีเข่าลอยสองชั้น เดินฉลามก็ดึงเหลี่ยมหักเหลี่ยม ถ้าคะแนนขาดลอยไม่ได้ลุ้นครับมีคู่แรกคู่เดียวที่พลิกเข้ามาเป็นต่อนะครับ อย่างเพชรนำชัยก็ขึ้นมาเป็นต่อได้หมัดฮุกซ้ายนะครับ เจ้ายอดบัวงามมีอาการนิดนึงก็เรียบร้อยครับไหลกลับไปยาว มาดูบรรยากาศคู่แรกของรายการนะครับจอร์จพลันชัยกับทางด้านลูกช้างเพชรสมนึกครับ น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์ก็มวยคู่นี้ เพจเปิดมาใหม่ๆนะครับทางด้านจอร์จพลันชัยเป็นต่อที่ สิบเอ็ด แปด แล้วก็สามสองนะครับ หน้าเสือค่ายพลันชัยแล้วก็รูปร่างที่สูงใหญ่กว่านะครับเมื่อเช้าน้ำหนักมาดีด้วยนะครับลดอยู่ ศูนย์จุดสี่ ส่วนลูกช้างเพชรสมนึกนะครับจากร้อยเอ็ดเมื่อเช้ามาลดอยู่จุดห้านะครับลดอยู่ ศูนย์จุดห้า ตัวเล็กกว่านะครับเรทเปิดมาไหลไปที่ ก่อนชกจอดต่อห้าสองเลยนะครับก่อนชกต่อห้าสองแต่ว่าพอเกมการชกขึ้นมาจริงๆนะครับ ต่อที่เจ็ดสี่สองรองนะครับอยู่ทางด้านจอร์จนะครับหมดยกแรกราคาไหลรอง เหลือห้าสามเจ็ดสี่รองบางจุดก็มีสามสองห้าสามรองนะครับ ยกสองต่อยไปก็เป็นต่อนะครับทางด้านจอร์จพลันชัยก็ไหลต่อนิดนึงสองหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็มีราคาไหลรองอีกนะครับ หมดยกเป็นทางด้านจอร์จพลันชัยเป็นต่อแค่ห้าสี่สามสองรองนะครับยกที่สามออกมาเนี่ยเป็นทางด้านลูกช้างเพชรสมนึกครับขยันนะครับตัวเล็กกว่าแต่ขยัน อาวุธหนักกว่าแรงกว่านะครับขยันกว่า จังหวะที่ทางด้านจอร์จพลันชัยเดินเข้าหาครับออกอาวุธได้ไม่ถนัด เป็นลูกช้างที่คอยดักคอยโต้แล้วก็ขวางหน้าดันแทงทำได้สวยงามครับพลิกกลับมาเป็นต่อสามสองเจ็ดสี่รองเลยนะครับ แล้วก็ยกที่สี่เนี่ย ลูกช้างเพชรสมนึกยังออกอาวุธได้ดีครับต้นๆก็เป็นต่อห้าสองสามหนึ่งเลยนะครับแต่ว่ากลางๆยกเนี่ย ทางด้านจอร์จพลันชัยตั้งหลักได้นะครับเดินปั้มเดินทีจับทีอาศัยลูกใหญ่นะครับอาศัยลูกขยัน แล้วก็หน้าเสือของพลันชัยเดินจับทีไปนะครับถูกบ้างไม่ถูกบ้างแรงบ้างเบาบ้างครับสลับกันไปแต่ว่าราคาพลิกกลับมาเป็นต่อเลยครับจอร์จพลันชัย จะหมดยกสี่ใหม่ๆเป็นต่ออยู่ที่เจ็ดสี่สองรองนะครับเจ็ดสี่สองรอง ขึ้นมายกที่ห้าเนี่ยเหมือนเดิมครับจอร์จขยันออกอาวุธครับเดินจับเดินตีนะครับทางด้านลูกช้างเพชรสมนึกก็ขยันครับ วางแข้งซ้ายมีหมัดมีศอกเสริมครับราคาเบียดนะครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดสี่สองหนึ่ง ก่อนที่จะหมดยกที่ห้านะครับราคาไหลต่อทางด้านจอร์จพลันชัยยาวเลยนะครับ เป็นต่อห้าหนึ่งแปดหนึ่งสิบหนึ่งแล้วสิบห้าหนึ่งยี่สิบหนึ่งเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กรรมการรวบรวมคะแนนชูมือทางด้านจอร์จพลันชัยชนะคะแนนไป ตามราคานะครับคู่นี้ ที่จริงมวยคู่นี้ราคาเบียดนะครับราคาเบียด ถ้าไม่ใช่ของทีมงานพลันชัยเนี่ยมวยคู่นี้ไม่รู้ว่าจะออกใครนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับยอดบัวงามไดมอนด์เก้าแปดกับเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนนะครับ ใหม่ๆเนี่ยเรทเปิดมาที่เพชรนำชัยเป็นต่อห้าสี่นะครับแล้วก็มีตัวเงินไหลรองนะครับเหลืออยู่สิบเก้าแต่พอตอนเช้านะครับมาชั่งน้ำหนักเพชรนำชัยเนี่ยลดน้ำหนักอยู่ หนึ่งจุดหก นะครับ ลดอยู่ หนึ่งจุดหก แต่ว่าลดนานครับลดเหนื่อยลดนาน ลดแทบไม่มีสภาพนะครับลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายเกือบเก้าโมงนะครับ ส่วนทางนั้นยอดบัวงามไดมอนด์เก้าแปดสูงยาวครับฝีมือดีแชมป์ร้อยห้าปอนด์ของเวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วก็เป็นมวยทีมงานผู้จัดด้วยนะครับ ขึ้นมา หลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จนะครับราคาข้ามนะครับข้ามมาสมกับที่ยอดบัวงามต่อนะครับ เสมอยอดบัวงามแล้วก็ไหลต่อสิบเก้าก็มีครับบางโต๊ะ ขึ้นมายกแรกครับ เพชรนำชัยมีโอกาสนะครับมีจังหวะฮุกซ้ายนะครับ เข้าเต็มกามนะครับเข้าเต็มกาม เจ้ายอดบัวงามสุดครับสุดแต่ไม่ถึงกับร่วงนะครับสุดมีอาการ แล้วก็เดินเตะขาต่อยหมัดอีกชุดหนึ่ง ราคาไหลต่อห้าสองสามหนึ่งนะครับต่อที่เพชรนำชัย เป็นต่อ พอตั้งหลักได้ครับยอดบัวงามก็วางแข้งขวาแลกกับหมัดนะครับวางแข้งขวา มีจังหวะปั้มตีดึงเหลี่ยมล้มนะครับแต่ว่า พอลุกขึ้นมาได้เพชรนำชัยก็เดินเตะขาต่อยหมัดเหมือนเดิมนะครับ พอโดนเตะขาต่อยหมัดยอดบัวงามมีอาการครับราคาก็ไหลต่ออีกครับเพชรนำชัยต่อสองหนึ่งห้าสองรองนะครับ แล้วปลายยกทางด้านยอดบัวงามก็มาวางแข้งได้สองสามดอกนะครับ ราคาไหลรองเหลือเหลือห้าสี่รองนะครับเสมอหนึ่งพันห้าสี่รองสามมาเนี่ยเป็นทางด้านยอดบัวงามครับวางแข้งนะครับวางแข้งจับตี หมุนตีนะครับหมุนเข้าทางด้านหลังแล้วก็ตีเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับราคาข้ามมาที่ยอดบัวงามต่อไหลต่อถึงสองหนึ่งเลยนะครับยกที่สาม ไหลต่อไปที่สองหนึ่งเกมการชกก็ยังคงเดิมครับเพชรนำชัยเดินเตะขาต่อยหมัดนะครับแต่ว่าทางยอดบัวงามเนี่ยออกอาวุธได้ดีครับตอบโต้วางแข้งขวามีจับตีมีลูกดึงเหลี่ยมล้มแล้วล้มอีกนะครับ ลาเบียดมาพอ ถูกดึงล้ม ดึงล้มกลิ้งล้มไงราคาก็ไหลต่อไปทางด้านยอดบัวงามเหมือนเดิมนะครับกลางกลางยกเนี่ย เจ้าเพชรนำชัยในเดินเตะขาต่อยหมัดครับแต่ว่าเจอยอดบัวงามวางแข้งไปสองสามทีแล้วก็จับทีครับ ยอดบัวงามออกเนื้อเนื้อเน้นๆครับเพชรนำชัยออกอาการ สุดท้ายก็โดนแข้งโดนเข่าอีกชุดหนึ่งทิ้งตัวลงนอนให้กรรมการนับสิบนะครับเนื่องจากเมื่อเช้าเนี่ย ลดน้ำหนักเยอะครับร่างกายไม่ฟื้น เร่งได้ไม่ตลอดครับร่างกายก็มีผลนะครับภายนอกไปยกที่สี่นะครับสำหรับเจ้าเพชรนำชัยสจโต้งปราจีนนะครับมวยของทีมงานทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับในเครือ พ่ายเป็นคนที่สองครับวันนี้คู่แรกก็ลูกช้างแพ้ไป คู่ที่สองก็เพชรนำชัยแพ้นอกยกที่สี่เลยนะครับ ส่วนคู่ที่สามครับคู่รองพระเอกของรายการนะครับมังกรทอง ศิษย์นายกทวีปตพงศ์ครับมวยในเครือของผู้จัดนะครับแล้วก็งาทองปวรารักษ์นะครับ ไฟนี้มาซ้อมอยู่ค่ายทีเด็ดเก้าสิบเก้า เป็นมวยซ้ายนะครับสำหรับงาทองเรเปิดมามังกรทองต่อห้าสามครับ ได้กระดูกได้หน้าเสือทีมงานผู้จัดแล้วก็มวยประเภท มวยอาวุธฝีมือเนี่ยมังกรทองไม่ค่อยกลัวนะครับ วันนี้มาใหญ่มาสูงนะครับงาเทาเรทเปิดมาใหม่ๆที่มังกรทองต่อห้าสามนะครับแต่ว่าพอปล่อยตัวไปชกจริงๆแล้วราคาไหลรองที่งาเทาปวรารักษ์วันนี้ดูใหญ่นะครับดูร่างกายดี ต่อยไปสองยกราคาเบียดนะครับราคาไหลมารองมาเหลือเสมอที่ มังกรทองนะครับ มีห้าสี่รอง ยกที่สามเนี่ยกลางๆยกงาเทาวางแข้งได้ดีครับ วางแข้งได้ดีมังกรทองเดินช้าครับเดินเข้าไปรับอาวุธนะครับเดินไปรับแข้งซ้าย ช่วงต้นยกมาถึงกลางยกเนี่ยงาเทาก็ได้ดีนะครับพลิกกลับมาเสมอที่งาเทานะครับ แต่ว่าพอช่วงกลางยกไปเนี่ยเจ้ามังกรทองจับตีครับพอจับตีเด้งได้สองสามทีนะครับ งาเทาออกการรับสารภาพครับไม่สู้เข่านะครับไม่สู้เข่าราคาไหลข้ามกลับมาที่มังกรทองไปต่อสองหนึ่งสามหนึ่งเลยนะครับหมดยกนี้มังกรทองเป็นต่อ พอยกสี่ออกมาเนี่ย เจ้ามังกรทองเริ่มเดินนะครับเดิน เดินแลกแข้งแลกเข่านะครับเจ้างาเทาวางแข้งโต้ได้ดีนะครับแต่ว่าพอโดนจับตี ยอมนะครับออกอาการยอม กลางกลางยกนี่มังกรทองก็ไม่เดินจับนะครับออกแข้งแลกแข้งแข่งกันนะครับ แลกกันดูเดือด ถ้าว่าสุดท้ายมังกรทองเนี่ยออกอาวุธได้ดีกว่าครับคุมเกมได้หมด แล้วก็สุดท้ายก็คุมรูปเกมเอาชนะคะแนนไปขาดลอยท้ายๆนะครับสำหรับมวยคู่นี้มาถึงคู่เอกของรายการนะครับ อี ที ที่เด็ดเก้าสิบเก้านะครับกับทางด้านฉลามพลันชัย อี ที ป้องกันแชมป์รุ่นไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ของช่องเจ็ดสีนะครับวันนี้ตกลงกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า ปอนด์ ฉลามพลันชัยผู้ท้าชิงนะครับเรทเปิดมาที่ฉลามเป็นต่อห้าสี่ครับเป็นต่อห้าสี่ มีตัวเงินมาไหลรองครับราคาลดเหลือสิบเก้านะครับสิบเก้า แต่ว่าปล่อยตัวไปจริงๆนะครับเรทเปิดมาที่สิบเก้า แต่ว่าพอปล่อยตัวไปจริงๆฉลามต่อห้าสี่แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ไหลไปสามสองเลยนะครับ สามสองฉลามก็ออกอาวุธนะครับฉายฝีมือนะครับออกฝีมือ ท่านั้น อี ที วันนี้เดินช้าครับอาวุธเบา เดินเข้ารับแข้ง รับหมัดรับศอก ลูกเหลี่ยมกระตุกครับลูกดึงราคาไหลต่อทางด้านฉลามนะครับหมดยกแรกไหลต่อห้าสามเจ็ดสี่รองนะครับ หมดยกที่สองเนี่ยการการชกยกที่สองนี่เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม อี ที เดินก็หาครับแต่เดินช้าครับช้ามากวันนี้ ไม่มีลูกหนักลูกแรงไม่มีความห้าวเลยนะครับเดินก็ไปรับแข้งรับอาวุธราคาไหลต่อนะครับยกสองในฉลามเป็นต่อห้าสองสามหนึ่งเลยนะครับห้าสองสามหนึ่ง พอยกที่สามก็นะครับไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมอีทีเดินก็หาครับ วางแข้งขวาต่อยหมัดฟันศอก ช้าๆครับวันนี้ช้าอาวุธเบาครับพอจะเด้งทีก็โดนเหลี่ยมนะครับโดนลูกปัดขาโดนลูกดึง ยกสามราคาไหลต่อทางด้านฉลามพลันชัยเนี่ย หกหนึ่งแปดหนึ่งเลยนะครับหกหนึ่งแปดรอง ออกมายกที่สี่เร่งครับอีทีเร่ง เร่งก็เหมือนเดิมครับอาวุธเบาเดินช้า พอเจอแข้งนะครับเขาวางแข้งแล้วก็พับ ตีไม่ได้ครับ อีกทั้งยังเจอเหลี่ยมเจอ ลูกแข้งขวาเนี่ยโอ้โหทำอะไรไม่ถนัดสักอย่างเลยครับ เข่าลอยก็ไม่มีหมัดก็เบาเข่าก็ อืดครับวันนี้อืดอาดแพ้ทุกอย่าง หมดยกสี่ที่จริงมวยคู่นี้นะครับ ดู อี ที เนี่ย แพ้ทุกประตูนะครับแพ้ทุกยก สู้แทบไม่ได้นะครับแต่ว่าราคา หมดยกใหม่ๆทางด้านฉลามพลันชัยเนี่ยเป็นต่อ สิบห้าหนึ่งนะครับ แล้วก็มีราคาไหลรองนะครับไหลรองเหลือ ห้าต่อหกรองนะครับ ช่วงให้น้ำเหลือห้าต่อหกรองนะครับ ทางด้านฉลามพลันชัยเป็นต่อทั้งทั้งที่ดูชนะมากนะครับชนะทุกยก ราคาไหลรองเหลืออยู่ที่หกหนึ่งแปดรองห้าหนึ่งหกรองนะครับจากสิบห้าหนึ่ง แต่พอปล่อยตัวไปยกห้าจริงๆก็เหมือนเดิมครับ ฉลามพลันชัยยังโชว์ฟอร์มได้สุดยอดนะครับ อี ที เนี่ยสู้ไม่ได้สักกระบวนท่าครับวันนี้ ราคาก็ไหลต่อยาวเลยครับไปถึงสี่สิบ ห้าสิบหนึ่งนะครับสี่สิบ ห้าสิบหนึ่ง พอหมดยกนะครับจะรวมคะแนนประกาศเนี่ย ราคาไหลรองเหลือสิบรองนะครับเหลือสิบรอง พอประกาศคะแนนมันจริงสี่สิบเจ็ดต่อสี่สิบเก้าครับ เป็นมาตามสายตาที่ทุกคนดูครับแพ้คะแนนขาดลอยนะครับแต่ราคาไหลรองเฉยๆนะครับไม่มีอะไรเลย หมดยกสี่ขึ้นยกห้านี่จากสิบห้าหนึ่งเหลืออยู่ ห้าต่อนะครับต่อที่ห้าหนึ่งหกรองหกหนึ่งแปดรอง ทั้งๆที่แพ้ขาดนะครับยกห้ามาโอ้โหขาดลอย ใหม่ๆเนี่ยสี่สิบ ห้าสิบหนึ่งนะครับ ช่วงรวมคะแนนเนี่ยเหลือสิบรอง มีหกรองแปดรองเสมอขอก็มีนะครับ แต่สุดท้ายคะแนนก็สี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดนะครับ คู่นี้ก็ถือว่ากรรมการเนี่ยตัดสินได้ถูกต้องนะครับ คะแนนขาดลอยสี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดแต่ราคาก็แปลกนิดนึงนะครับ สรุปแล้วทีมงานของทีเด็ดเก้าสิบเก้าตั้งแต่เพชรมณีพอหลักบุญนะครับช่องสาม เจ้าตุ้ยนุ้ยนะครับแพ้ขาดลอย เข้ามาลูกช้างเพชรสมนึกเสียเปรียบรูปร่างที่เล็กกว่านะครับหน้าเสือก็ไม่เท่ากับทีมงานพลันชัยแต่วันนี้น้องก็ชกได้ดีครับลูกช้างนี่ชกได้ดี ถ้าไม่เจอมวยตัวสูงใหญ่ขนาดนี้ผมว่า หรือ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 ไม่ใช่ช่วงนี้นะครับ ลูกช้างก็มีมีสิทธิ์ชนะด้วยนะครับวันนี้ ทำอะไรออกอาวุธได้เยอะแยะด้วยนะครับแต่ว่าราคาไม่มานะครับ ไหลเล่นทางจอดตัวเดียวนะครับหมดยกเนี่ยสิบห้าถึงยี่สิบหนึ่งต่อ ทั้งทั้งที่มวยเบียดกันนะครับ มาถึงเจ้าเพชรนำชัยนะครับ ก็มาลดตั้งเยอะครับ หนึ่งจุดหก ปอนด์ที่จริงก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่ามันลดไม่ได้นะครับ ลดไม่ได้ลดเหนื่อยลดนานสุดท้ายก็พ่ายสภาพครับ ความแกร่งลดลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ร่างกายเพิ่งต่อยมากับทางด้านกสิกรประมาณสองอาทิตย์เองนะครับคงคงจะ ไม่ฟื้นเต็มที่นะครับต่อยกับกสิกรวันนั้นก็ทั้งห้ายกครับแลกกันดูเดือดนะครับ ร่างกายคงจะยังไม่ฟื้นเต็มร้อยนะครับ ก็ต้องไป ทำใหม่นะครับทำน้ำหนักใหม่ทำเนื้อตัวใหม่นะครับ อนาคตอีกยาวไกลครับสิบสี่ไฟเนี่ยแพ้ไฟเดียว แล้วก็วันนี้เป็นไฟที่สิบห้าก็แพ้สองไฟติดต่อกันนะครับ เสมอไฟหนึ่งแล้วก็สิบสองไฟเนี่ยชนะรวด สำหรับเพชรนำชัยนะครับก็เอาใหม่ครับน้องเขาชกได้ดีครับวันนี้แต่ว่าเนื่องจากการลดน้ำหนักเยอะมีปัญหานะครับน้ำหนักมีปัญหาร่างกายก็ยังไม่ฟื้นเท่าไหร่แต่ว่าก็ต่อยได้ดีครับทีมงานที่เขาเชียร์ก็ เข้าไปช่วงแรกๆนะครับราคาเรทเปิดมาก็ข้ามไปที่ยอดเสมอยอดบัวงาม ทีมงานที่เล่นไว้ก็ได้ออกตัวครับยกแรกก็เป็นต่อสองหนึ่งห้าสอง ห้าสองสามหนึ่งก็มีนะครับบางจังหวะทำให้ออกตัวก็ ก็ถือว่า ก็ทำตัวเองนะครับ ออกตัวก็กินสบายนะครับ แล้วก็มาถึงมังกรทองศิษย์นายกที่วิภาพงศ์นะครับวันนี้เจอกับงาเทางาเทาต่อยวันนี้ ไม่ไม่ลื่นเหมือนทุกไฟนะครับวันนี้เหมือนเกรงๆอาวุธหนักแรงครับปกติตีนซ้ายเนียนนะครับแต่วันนี้ เจอมังกรทองมังกรทองก็ต่อยดีครับวันนี้ ตั้งใจชก วางแผนการชกไม่ไม่วู่วามไม่บุ่มบามเหมือนเดิมนะครับต่อยเหมือนตั้งใจที่จะมาเกิดนะครับวันนี้ ไม่เร่งมากวางแผนการชกดีครับวันนี้มังกรทอง ก็ขอชมเชยน้องครับแสดงความยินดีด้วยนะครับที่เกิดได้ส่วนงาเทามาเยือนช่องเจ็ดสีไฟแรกก็ ถือว่าชกได้ดีนะครับแต่ว่าต่ำกว่ามาตรฐานนิดนึง วันนี้มาเจอมวยทีมงานเจ้าภาพมาเจอมวยที่เก๋าอาวุธหนักแรง ก็ยังมีอนาคตครับสำหรับงาเทาครับขอเป็นกำลังใจให้อีกคนนะครับ ส่วน อี ที นะครับวันนี้มาเจอฉลามพลันชัยฝีมือดีรวดเร็วกว่านะครับ อี ที มาวันนี้อาวุธน้อยไปนิดนึงนะครับแล้วก็ช้า เจอฉลามพลันชัยซึ่งเป็นมวยฝีมือ ไม่กลัวประเภทมวยเข่าเช่นนี้นะครับ เวลาจะยกขาตียกขาเด้งเวลายกขาแทงนะครับเจ้าฉลามก็ดึงเหลี่ยมล้มกลิ้งล้มหงายครับ ก็สมควรที่จะรับแชมป์ไปนะครับฉลามพลันชัยแต่ได้ยอดเยี่ยมครับ เข้ามาพูดถึงมวยลุมพินีวันเสาร์อีกครั้งนึงนะครับผม ทางท่านสารวัตรเชษฐ์ก็ บอกว่าน่าจะเป็นนิมิตหมายอันใหม่ของเวทีมวยลุมพินีนะครับ ก็ให้คะแนนเป็นยก รวบรวมคะแนนทั้งหมดนะครับเป็นยกให้เป็นแต่ละยกแต่ละยกเหมือนกันชิงแชมป์ ก็พูดไปงั้นแหละครับกรรมการนะครับนโยบายก็ไปงั้นแหละ ถ้าให้คะแนนเป็นยกแหลมสิงห์ต้องสี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ดเลยนะครับมวยคู่นี้ เนี่ยพอชกเสร็จก็ร้อยละบาทนะครับ คะแนนชนะสองต่อหนึ่งเสียง แล้วก็เจ้ามังกรหยกเทนมวยไทยก็ มั่นใจนะครับมวยก็ทำได้เยอะครับ ทั้งลูกหนักลูกแรงลูกสวยงาม คือชนะแทบทุกยกนะครับมีต้นยกสี่ยกเดียวนะครับที่เป็นรองนิดนึงแค่ต้นยกนะครับช่วงมากลางยกถึงปลายยกก็โอ้โหเป็นทางด้านมังกรหยกที่เตะได้หนักได้แรงเหมือนเดิมนะครับยกห้ามาก็โอ้ คุมลูกเกมไว้หมดมีลูกหนักลูกแรงมวยมันขาดแล้วครับเขาก็ไม่อยากทำทำอะไรกันมากนะครับ เพราะทางแหลมสิงห์ก็เดินเข้ามารับอาวุธเฉยๆ ถ้าเขาทำไปบทเบียดอะไรหนักๆแรงๆก็ว่าอาชีพเดียวกันไม่ดูแลกันอีกใช่ไหมครับ นักมวยแหลมสิงห์ก็จะรอดเชือกลงเวทีอยู่แล้วครับกรรมการก็กลับมาก่อนกลับมาก่อน คุณคือผู้ชนะกลับมาก่อนแหลมสิงห์งงเอ้ยกรรมการบ้าหรือเปล่าครับผมแพ้นะผมแพ้ กรรมการบอกมามาจะชูมือให้ พอจับมือแหลมสิงห์ชูนะครับแหลมสิงห์ยังแบบ คือไม่ใช่งงนะครับแหลมสิงห์เนี่ยไม่สบายใจรู้สึกอายด้วยซ้ำไปครับดูสีหน้า เพราะตัวเองแพ้ไม่อยากชนะหรอกครับแพ้ก็คือแพ้ผมเป็นนักกีฬาพอนะครับ ผมก็ชื่นชมใน ในการแสดงออกของแหลมสิงห์นะครับ แบบไม่ได้แสดงอาการดีใจแม้แต่นิดเดียว ยังไงก็ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ติดตามผมมาโดยตลอดครับเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็มาร่วมพูดคุยกันแบบพี่แบบน้องนะครับ มวยก็มีวิเคราะห์ผิดบ้างถูกบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเล่นแล้วออกตัวบังทุน มันก็น่าจะอยู่รอดแทบทุกคู่นะครับ แต่ว่ามันก็พูดยากนะครับเวลาเรารู้ว่าแดงเป็นต่อ เราร้องต่อไม่มีคนรองก็มีนะครับ คู่ที่จะได้ตังค์ก็ไม่มีคนรอง ไอ้คู่ที่จะเสียนะครับในเวทีต่อห้าหนึ่งหกหนึ่งเราห้าสี่สามสองเขาก็รองนะครับ เวลามันจะสวยกันอย่างนี้นะครับ อย่างคู่แหลมสิงห์ครับก็มีคนเจ้าแหลมสิงห์มาแล้วก็จะออกตัวครับร้องขอเขา ออกตัวให้น้อยยี่สิบห้าหนึ่งสามสิบหนึ่ง เขาก็แบ่งปันมานะครับรองออกตัวให้ ด้วยความสนิทชิดเชื้อด้วยความ ที่รู้จักกันครับพอออกตัวมาก็เป็นได้ดีเลยนะครับเราก็ขอร้องเขาตายอยู่ดี พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ